ต้นตอของมันอยู่ที่ผัสสะ จะเกิดวิชชาหรือเกิดอวิชชาก็ต้องเมื่อมีผัสสะถ้ายังไม่มีผัสสะมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดวิชชาหรือเกิดอวิชชาหมายความว่า อวิชชาจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็มันเมื่อผัสสะ วิชชาจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็มันเมื่อผัสสะ ถ้ามันเป็นโอกาสเป็นเวลา เป็นที่หรือเป็นแดนอะไรก็ตาม ที่จะให้ วิชาให้อวิชชาแสดงบทบาทออกมา บางคนอาจจะคิดว่าเราโง่เมื่อไรก็ได้เราฉลาดเมื่อไรก็ได้ มันไม่ได้ล่ะ มันจะมีได้แต่เมื่อมีผัสสะเท่านั้นแหละ เพราะถ้าไม่มีผัสสะมันไม่มีเรื่อง ถ้าไม่มีเรื่องเราก็ไม่รู้สึกไม่คิดไม่นึกอะไร มันก็โง่หรือฉลาดไม่ได้พอมีผัสสะมันก็มีเรื่องมีเหตุให้ต้องคิดต้องนึกต้องกระทำต้องอะไร ในความผิดถูกมันก็จะเกิดขึ้นที่นี่ ในความรู้หรือความไม่รู้มันก็จะเกิดขึ้นที่นั่น ในขณะแห่งผัสสะ ถ้ามี วิชามามันก็เป็นผัสสะลืมตา ถ้าไม่มีวิชามา อวิชชามันก็เข้าสวมแทน มันก็เป็นผัสสะหลับตา คือโง่คือมืดคือบอด ขอให้ทุกคน เข้าใจข้อนี้ และรู้ให้ดีว่าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องระมัดระวัง อย่าให้เผลออย่าให้พลาดได้ พอมีผัสสะแล้วให้มีสติ เพราะว่าสตินั่นจะเป็นที่ ขนพาเอาวิชามา ถ้ามีสติมันก็จะเปิดโอกาสให้วิชา เข้ามาในผัสสะ ถ้าไม่มีสติ ก็เป็นโอกาสของอวิชชาที่จะเข้ามาผสมกับผัสสะ เรามีสติ ให้ทัน เวลาเมื่อมีผัสสะ ซึ่งมันก็เร็วมันก็สายฟ้าแลบ เร็วมันก็สายฟ้าแลบ ก็ต้องมีสติ ทันกับเวลา จงสังเกตดูพอมีอะไรมากระทบเนี่ย เราไปรู้สึกตัว ต่อเมื่อเรารักเสร็จแล้วเราโกรธเสร็จแล้วเราเกลียดเสร็จแล้วเรากลัวเสร็จแล้ว หรือว่ากระทั่งเราไปทำอันตรายเขาเข้าเสร็จแล้ว มันไม่รู้สึกตัว ในขณะผัสสะ ทันเวลาสายฟ้าแลบ มันมี อวิชชาเกิดขึ้นมีตัณหาเกิดขึ้นมีการกระทำ เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ไปรับผลการกระทำแล้วจึงไปรู้สึก มันต้องไปร้องไห้เสียใจทีหลัง เพราะว่ามันควบคุมผัสสะไม่ทัน การที่ฝึกสติ ไว้ให้มากให้พอให้เร็ว นั่นจะช่วยได้ ขึ้นไปศึกษาเรื่องฝึกสติ ฝึกสติไว้ให้มากให้เร็ว แล้วจะมาทันในเวลาผัสสะ ผัสสะนั้นก็จะเป็นผัสสะของวิชชา เป็นผัสสะที่ประกอบอยู่ด้วยความรู้ถูกต้อง มันก็ปรุงไปในทางที่ไม่เกิดทุกข์ ถ้าเราไม่มีสติเลยก็หมายความไม่ได้รู้สึกหรือระลึกอะไรได้เลย มันก็หลับ ก็หลับมา หรือโง่ไปตลอดกาลมันก็ปรุงไปทางเกิดทุกข์ นี่คือสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติธรรมดาสามัญในชีวิตของคนเราทั้งโลกทั่วโลกทุกคนทุกแห่งทุกโลกเลยซ้ำไป โลกเทวดาก็เหมือนกันนะ ถ้าฉลาดไม่ทันเวลาแล้ว ก็ต้องเกิดเรื่องคือเป็นทุกข์ ภาษิตฝรั่งสอนเด็กๆก็เหมือนกันเลยครับข้อนี้ be wise in time ฉลาดให้ทันแก่เวลา แต่เขาสอนกันเรื่องอื่นๆต่ำๆนะแต่มาใช้กับเรื่องสูงสุด ในพระพุทธศาสนาก็ได้ คือฉลาดทันเวลาของผัสสะ ก็ควบคุมผัสสะได้มันก็เป็นไปแต่ในทางถูกต้อง นี่เป็นเรื่องทั้งหมดเห็นไหม ทุกเรื่องมันอยู่ที่นี่ ที่เราจะได้ ทุกข์ได้สุข